สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มื้อนี้พามาเก็บเห็ด เลาะเห็ดยูคาค่ะ เห็นอ้ายเพิ่นเก็บได้เนาะ จ้าก็เลยมาลองเลาะเบิ่ง มาแล้วก็พ้ออยู่ค่ะพี่น้อง ห่างๆ จ้ะนี่ แต่เก็บขึ้นมาว่าหั่น นี่บ่าวตาเก็บมาให้จ้า เดี๋ยวเฮามาตัดขากันเลยจ้า จักออกแต่ยามหึง อู้ พี่น้องเบิ่งดอกนี่ดู ขาดู งามแฮง เห็นอ้ายเพิ่นได้เนาะจ้ะเนาะ เพิ่นเอาลงอันช่อง จ้าก็เลยมาลองเบิ่ง อยากได้ไปก้อยไปแกงจ้ะพี่น้องจ้ะ <laughs> ก็เลยมาจ้ะ ห่างๆ จ้ะ บ่ออกเป็นหมู่เนาะรอบนี้ ออกอันทีละดอกสองดอกจ้ะพี่น้อง นี่ ก็ดอกงามอยู่จ้ะ ดอกงามดีๆ เห็นเพิ่นก็ได้กะต่าหนึ่งพุ้นล่ะจ้ะ เพิ่นมาสองคน มื้อนี้จ้าบ่ได้เข้าป่าหน่อไม้เด้อจ้า รถจานกำลังซ่อมอยู่ รอรถก่อนเนาะค่ะเนาะ ไปค่ะ ไปติดตาม ไปลุ้นหานำจ๋ากันต่อเลยค่ะ พ้ออีกแล้วค่ะ สองจี โอ้ งามแท้จ้ะ อือหือ โอ้ สวยๆ เลยค่ะ ออกห่างๆ แต่ว่าดอกงามเนาะจ้ะเนาะ ห่างคักอีหลีจ้ะ เล็มคักอีหลีนี่ คืออ้ายเพิ่นว่าล่ะจ้ะ ออกบ่หลาย นี่ค่ะ เกิดอยู่ข้างขอนจ้ะพี่น้อง สองดอกจ้ะ โอ้โห นี่จ้า งามๆ เลย เอ้า ดอกนี้ก็อีกขายาวแท้ พ้ออีกแล้วจ้ะ ดอกหนึ่ง โดนๆ จังพ้อเด้อพี่น้อง เผื่อ <laughs> แต่ว่าดอกงามคักจ้ะ โดนโดนโดนพ้ออีหลี มากินจ้ะ มากินเห็ดอันนี้ แกงใส่หน่อไม้ หรือเอาไปลาบไปก้อยเนี่ยจ้ะ แซ่บ โอ้โห อ่อนๆ เลยจ้ะพี่น้อง เบิ่งดู สะออนจ้ะ พี่น้องจ้า บ่าวตาได้มา โอ้ ก็สวยแต่ค่ะ เอาวาง วาง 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 นี่จ้า เห็ดฝนตก โอ้โห เบิ่งดอกนี้จ้ะพี่น้อง ป๊าด จะก็สะออนแท้ ขามันถืกฝนมันอาจจะเปื่อยน้ำจักหน่อยจ้ะ แต่ก็บ่เป็นหยังเนาะ เห็ดอันนี้ พุ้นนะ งามคัก จีมันจ้ะ มีเสียงรถคนมาอยู่เด้อจ้ะพี่น้อง เพิ่นก็สิมาเลาะคือจ๋านี่แหละเนาะ ดอกงามจ้ะพี่น้องจ้ะ ตอนมันออกหลายๆ จ๋าก็บ่ได้มาหาเนาะ มันออกพร้อมกันแหมพี่น้อง เห็ดละโงก เห็ดเผิ้งอันนี้นะ จ๋าก็ไปเก็บแต่เห็ดละโงกอยู่บ้าน บ่ได้มา จ๋ามาโคกบ้านในทรัพย์มงคลเด้อจ้ะ เมื่อก่อนออกหลายหลาย ออกเป็นพืดไปเลย ผู้ใดมาผู้นั้นก็ได้เป็นตา แต่ว่าคนก็หลายคือกันจ้ะ ตะปุอยู่ นี่จ้า โอ้ ได้ก้อยหนึ่งแล้วจ้ะพี่น้อง ไปลุ้นนำจ๋าต่อกันเลยค่ะ นี่ค่ะ เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ นี่ โอ้โห ขาแหม <laughs> สุดยอดเลย อวบดีคัก โอ้ ขามันอยากเน่า พี่ โอ้ งามคักจ้ะ งามงามงาม เอา เหลียวเห็นบ่น้อพี่น้อง หาซอยกันเด้อค่ะ เห็นบ่ นี่ ดอกเห็ดจ้ะ โอ้โห <laughs> ขาแหม คืองามแท้ พุ้นดะ เอ้ย สะออนขา ปานเห็ดเผิ้งหวานจ้ะ มีอีกดอกหนึ่งเด้ ดอกนี้แฮงใหญ่คัก นี่จ้า <laughs> มันใหญ่หลายจนมันแตกจ้ะพี่น้องเบิ่ง พุ้นน่ะ มันแตก มันใหญ่คัก ดอกมันอ้วน เห็ดมันเกิดหม่องละดอกสองดอกจ้ะพี่น้อง สองดอกนั้นหน่อย ส่วนมากที่ได้หม่องละดอก โอ้โห งามคักจ้า ว่าตามาให้จ้าสามสี่ดอก มาเบิ่งดู นี่ค่ะพี่น้องค่ะ ป๊าด งามงามงาม เดี๋ยวอวยจักบาดก่อน ขานี่มันคือหลุด หัก มันถืกน้ำมันอยากเน่าเนาะ ใส่ละดอกมัน โอ้ นี่ดี
ฝนตกดี
ฝนตกดีจ้ะ ฝนตกทางนี้ดี ทางบ้านจะตกบ่ดีปานใด จะมาอันป่าทางบ้านทรัพย์มงคลเด้อจ้า ออกห่างๆ ดอกพี่น้อง แต่เป็นตาได้แกงได้ก้อยอยู่จ้ะนี่ อ่อนๆ เลยจ้ะ งามหลาย บ่ได้ไปเอาหน่อไม้จ้า รถเอาไปผ่าตัดหัวใจมันอยู่ <laughs> ว่าก็อยู่บ้านเบิดมื้อ มันมางามคักแท้บัดนี้
เดี๋ยวมันเกิดห่างมันดอกงามเนาะ
แม่น เกิดห่างแล้วดอกงาม
ถ้ามันเกิดหลายคนมันหลายมันใหญ่บ่ได้ คนมาเยอะ
นี่ค่ะ โอ้โห สวยๆ เลยจ้า เอ้า <laughs> เกี้ยน้ำ แมงอันนี้ ปลวกกินขามันจะตัดออกได้หลายเลย ใต้ใบไม้ บ่ค่อยเห็นเด้อจ้า สองดอกจ้า โอ้โห ขา สุดยอด พุ้นน่ะ ป๊าด งามคักจ้ะพี่น้องจ้า มันเน่าเด้อนี่เด้อ มันเน่าจ้ะ แต่ตัดออก จ้า สวยๆ เลย เบิ่งป่าเห็ดจ้ะพี่น้อง ป่าเห็ดยูคา ป่ายูคาล่ะจ้ะ มันมักเกิดนำป่ายูคาจ้ะ หม่องฮกก็ฮก หม่องแปนก็แปนจ้า เกิดทั่วไปหม่องละดอกจ้ะพี่น้อง ก็ได้ก้อยอยู่จ้ะ บ่าวตาอยู่ทางพู้น ได้ยินเสียงทางพู้นละ เดี๋ยวเราไปหาบ่าวตาไปเบิ่งดูแกได้บ่ ไปจ้า โอ้ ดอกบักใหญ่เลยพี่น้อง สองดอกพุ้นเด้นี่ น่ะ <laughs> งามคัก พุ้นน่ะ นี่จ้ะ ขาวๆ เบิ่งท้องดอกขาวๆ เลย เห็ดชุดใหม่ออกบ่หลายจ้านี่ พอได้กินจ้ะ <laughs> ดอกนี่จ้ะ เก็บมันเหยียบเบิ่งดูพี่น้อง อยู่ใต้ใบไม้อยู่เด้นี่จ้ะ บ่ทันได้บานเนาะ ถ้าอาจสิแบบมาเลาะอีก ก็สิได้กิน พอได้กินนะจ้ะ ได้ก้อยอยู่ มันยังอยู่ใต้ใบไม้อยู่ อยู่หม่องละดอกสองดอกละจ้า เดี๋ยวจะมีเวลาจะก็สิมาอีกคือเก่า เบิ่งดูนะ งามคัก ขา มาโพดมาโพดแท้จ้ะพี่น้อง <laughs> จ้ะ ปานคนเก็บเอาโลด นี่ค่ะ ของอันบ่าวตาเราเก็บมาเนาะ โอ้ นี่คือขายาวเดี๋ยวเอา ขายาวดีคัก ใต้ใบไม้เนาะ เบิดเวลาหาแล้วจ้ะพี่น้อง จ๋าสิกลับบ้านแล้ว มีเวลาแป๊บเดียวสิไปธุระ จ๋าสิมาสรุปผลงานให้เบิ่งเลยจ้า อู้ จีนี่นะ อวบๆ ขาวๆ เลย โอ้ย อวบๆ ขาวๆ พะนะ ดอกแหล่ก็ตอดอยู่ สาวแหล่นะ ปานสาวแหล่ เอากระตามาหน่วยเดียว ผู้หนึ่งเก็บใส่ถุงยาง โอ้ เหงานี่ไหม งามแท้ บีออกก่อน นี่จ้า นี่ค่ะ มาเบิ่งผลงานของจ๋ากับต้า ประมาณ 50 นาที นี่ค่ะ ได้อยู่จ้ะ มีแต่ดอกงามๆ จ้ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้จ๋าก็สิขอฝากไว้ส่ำนี้ละจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์มาเป็นกำลังใจให้จ๋ากับต้าแหน่เด้อค่ะ เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า มีเวลาสิมาอีกค่ะ ดอกงามอยู่ เห็ดเป็นจีอยู่ค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ